คลิปปิดเป็นไรคลิปปิด
วันนี้ มีคลิปปิดท้ายอันนี้เป็นคลิปที่เอาไว้สำหรับเตือนภัยหลายๆท่าน
ครับ
ที่ต้องเดินทางไปไหนต่อไหนแล้วก็มีกระเป๋าสัมภาระนะครับคือหลายท่านเนี่ยเข้าใจว่าเก็บของมีค่าไว้ในกระเป๋าสัมภาระแล้วก็มีกุญแจล็อกเอาไว้เนี่ย
ล็อกซิปไปแล้ว
จะปลอดภัย
อืม
แล้วก็เอาเข้าไปในอะไรไอ้ตรงเสบียงใช่ไหมไอ้ตรงที่เก็บ
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันง่ายมากเลยนะในการที่จะเอาของมีค่าออกจากกระเป๋าถ้าคนร้ายจะเอาออกเนี่ยดูวิธีการนะฮะ
อ่ะ ดูนะฮะ
แค่มีปากกาอันเดียว
นี่
เดี๋ยวเขาล็อกให้ดู
นะ
เอาซิปมาชนกันแล้วก็ล็อกตรงรูซิปทั้งสองอัน
ครับ
กระเป๋าก็จะแน่นแล้ว วางใจได้ไม่มีใครมาเปิดได้แล้ว
ใช่กุญแจเล็กๆแบบนี้แหละ
นี่ เราก็ทำอยู่เป็นประจำแต่เดี๋ยวดูนะฮะ
เรียบร้อย
มีปากกา
ฝาบ ใช้ปากกาหนึ่งแทงเข้าไปตรงช่องซิปจะตรงไหนก็ได้แล้วก็เปิดกระเป๋าได้เลย นี่เปิดเสร็จ
ขโมยของ
ขโมยของหยิบของมีค่าออกไปเสร็จแล้วรูดซิปกลับมาปิดใหม่เหมือนเดิม
อยู่ในสภาพเดิม
เนียนเลยเนียนเลยนะฮะอยู่ในสภาพเดิมซิป
อ๋อ
อยู่ในสภาพเดิมกุญแจอยู่ในสภาพเดิมหมด
ครับ
ดูอีกทีฮะโอ้นี่เขาสาธิตให้ดูนะฮะ โอ้โห โอ้ โอ้นี่ฮะ คือคนส่วนใหญ่เวลาไปเที่ยวเวลาไปใช่ไหมเดินทางก็จะใช้อย่างนี้แหละ
แบบนี้แหละ
กุญแจเล็กๆโอ้
ใช่ แล้วก็คิดว่าชัวร์แล้วเปิดไม่ออกแน่
โอ้โห
ดูนะครับง่ายมากเลย
นี่เขาสาธิตให้ดูเลยนะฮะ
ปากกาอันนึง แทงเข้าไปตรงซิป
ปรืดเดียว
แล้วก็กรีดอ้าออก แล้วขโมย นะฮะอาจจะขโมยแบบพวกขนมกรุบกรอบบิ๊กไบค์
ขโมย
เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเกรงว่าเจ้าของเขาจะรู้ก็ปิด ลูดซิปกลับมาที่ต้นทางมันนะฮะแล้วลูดขึ้น
กับ
ซิปมันก็จะสมานเหมือนเดิมโอ
ใช่
้
เจ้าของกระเป๋านี่ไม่รู้เลยนะ
เนี่ย ไม่รู้ไม่มีทางรู้เด็ดขาด
ไม่รู้เลย ใช่ว่าเอ๊ะขนมเราหายไปไหนวะเฮ้ย สมมติ ก็อันนี้ทำให้ดูเพื่อที่จะบอกท่านผู้ชมที่เป็นนักเที่ยวนะเวลาไปเที่ยวต่างประเทศหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะโดยการขึ้นเครื่อง
ครับ
อืม
ว่าอย่าเก็บของมีค่าเอาไว้ในกระเป๋าแบบนี้แล้วก็คิดว่ามันสบายแล้วเพราะมีกุญแจล็อกไว้
เออ
ครับ
ใช่
ไม่ได้แล้วนะฮะนี่เขาสาธิตให้ดูนะฮะ อย่าเก็บสิ่งของมีค่าเอาไว้นะครับเงินทองเนี่ยเอาติดตัวไว้ดีกว่า
ใช่ครับ
นะเงินทองพวกเพชรพลอยทองเนี่ยติดตัวไว้นะครับ
บางคนเนี่ยใช้ลูกกุญแจแบบที่มีรหัสด้วยนะ ซึ่งถ้าเห็นแบบนี้มันก็เปล่าประโยชน์
ใช่
มีอยู่ทางเดียวถ้าเกิดจะยังจะเก็บสิ่งของมีค่าไว้ในกระเป๋าก็คือให้เป็นตู้เซฟก็แล้วกันให้เป็นตู้เซฟเป็นเหล็ก
ใช่ไหม ยัดลงไปในกระเป๋าอีกทีเหรอ
แล้วเอาตู้เซฟเนี่ยไปเที่ยว
โอ้
มันจะไม่หนักไปฮะ
ผมว่านอนอยู่บ้านเฝ้าเซฟ
ขอบคุณคลิปภาพจาก Facebook ของคุณ
เอาละ ครับ
Chartree Treelertkul นะฮะที่มา
ดีฮะ
ขอบคุณมากเลย
แนะนำนะครับ
เป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมในวันนี้นะฮะซึ่งก็เข้าใจว่าน่าจะมีคนชมเราอยู่ไม่น้อยแม้ว่าอีกช่องหนึ่งจะเป็นตอนสุดท้ายของคุณชายอะไรเนี่ยอะไร
ครับ สุภาพบุ
พุทธิพัฒน์
วันนี้เป็นตอนจบ
รุษจุฑาเทพ
ตอนจบ
ซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าจะมีคนดูเยอะนะฮะแต่ก็
แต่เราสามคุณชาย
ใช่
นั่งอยู่ด้วยกัน
เราสามคุณชายบวกกันเนี่ยยังไม่เท่าหนึ่งคุณชายพุทธิพัฒน์เลย <laughs> ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ